ประเด็นต่อมาก็ยังเกี่ยวเนื่องกับสวนะครับคดีฮั้วสวไปไปมาๆเนี่ยตอนนี้เลขาแสวง ต้องใจระทึกและสตางค์
ค่ะ
เพราะว่าสวสำรองเนี่ยเขาจะไปยื่นเรื่องให้บิ๊กเต่าหรือว่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ฟันมาตรา157ช่วงนี้เดี๋ยวชมคลิปครับ
เพราะจริงๆคุณแสวงเนี่ยมันเข้าข่ายความผิดทางอาญาทั้งมาตรา 32 ในเรื่องของเป็นเจ้าพนักงานในฐานะเขาเป็นเลขาเนี่ยหลีกเลี่ยงในการที่จะทำการตามหน้าที่เพื่อรักษาความสุจริตและเที่ยงธรรมในการเลือกซึ่งมันมีมาตราพิเศษไว้ตัวนี้
ครับ
และอีกอันก็คือแค่นี้มันก็จะเข้า157ด้วยกลายเป็น2มาตราเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ทาง ผู้สมัครด้วยกันนี่ก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องขับเคลื่อนต้องไป นั่นแล้วก็ทราบว่ามีบางท่านเนี่ยได้ประสานงานทางท่านบิ๊กเต่าไว้นะ
ครับ
ก็จะไปแจ้งความบิ๊กเต่าท่านก็บอกโอเคบังเอิญท่านบอกท่านวันนั้นท่านว่างท่านว่างกันนะแล้วก็จะคงจะไปร้องทุกข์ดำเนินคดีกับคุณแสวงอีกส่วนหนึ่ง
ครับสัปดาห์นี้ กลุ่มสวสำรองของท่านคำรบเนี่ยจะไปไหนต่อบ้างครับ
คืออย่างนี้ เนื่องจากว่าคดีนี้หลังจากที่นำเข้าไปสู่ DSI แล้วเนี่ยนะ DSI เนี่ยรับไปดำเนินคดีอาญาเป็นหลักเพื่อหาตัวผู้กระทำผิดในกระบวนการนี้ทั้งหมด ที่เป็นความผิดอาญา
ครับ
แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คงจะต้องพบความผิดที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งด้วยครับแต่ความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยอย่างไรเสียต้องส่งมาให้กกต.เป็นผู้ดำเนินการ และขณะเดียวกันเรื่องเดิมที่พวกเราร้องไปที่กกต.เนี่ยก็ยังอยู่ที่กกต.
ครับ
ก็คงต้องอาศัยกกต.นี่แหละเป็นผู้ขับเคลื่อนเพราะตามกฎหมายเขาบอกต้องเป็นกกต.เท่านั้นถูกไหมเพราะฉะนั้นในส่วนเนี้ย ทางคณะสวสำรองเองเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเราก็มอง ว่าทางกกต.เนี่ยเอาจริงเอาจัง ก็รู้ๆกันอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงต้องไปอะไรกระทุ้งนะไป
ครับ
เร่งรัดให้ทางกกต.เนี่ยได้เอาจริงเอาจังแล้วเราก็พบว่าที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาจริงๆเนี่ยของกกต.ถ้าพูดตามตรงเลยนะก็อยู่ที่คุณแสวงนี่แหละที่ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการการสำนักงานการเลือกตั้งที่ อาจจะขาดความจริงจัง ไปพอสมควร ซึ่งเราก็พยายามเรียกร้องเรียกร้องเรียกร้องมาในหลายๆโอกาส แต่ท่านก็ยังไม่ เร่งรัดอะไรประการใด วันนั้นเวลาประมาณสัก 8:29 น.เนี่ยคุณมนัสเนี่ย ได้ไปแจ้งแก่คุณแสวง ว่าทางคุณมนัสเนี่ยได้มีผู้ที่มาสมัครเลือกสวด้วยกันเนี่ยมาให้ข้อมูลคุณมนัสว่าจะมีคนเอาโพยอย่างที่ว่าเนี่ยนะ ไม่ใช่โพยเขียนเองนะเป็นโพยอย่างที่ว่าเมื่อกี้เราพูดเนี่ยเข้ามาในการเลือกเนี่ยจำนวนมากเลย แล้วก็ บอกว่าถ้าหากเราสามารถที่จะไม่ให้เอาสมุดสว3 ไอ้นี้เข้าไปในรอบไขว้ได้ ก็คงจะทำให้การเลือกเนี่ยเป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมแต่ท่านก็ นำเรียนคุณแสวงเนี่ย แต่คุณแสวงเนี่ยบังเอิญไปพูดว่าเฮ้ยเรื่องนี้ เขารู้กันอยู่เขาก็วางแผนกันมาเขาทำกันมาอย่างเงี้ย ปล่อยให้เขาไปเถอะเอ๊ะจริงๆคุณแสวงในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการเลือกระดับประเทศตรงนั้น ควรจะต้องกระวีกระวาดในการที่จะหาวิธีป้องกันถูกไหมแต่กลับกลายแบบไปตอบให้คุณมาแล้วอย่างเงี้ยคุณนั้นแกคงอัพเซตมากพอรุ่งขึ้นวัน28แกก็เลยทำบันทึกรายงาน
ครับ
คุณอิทธิพรในฐานะประธานกกต.
อืม
ทันที เพราะเรามองว่าคุณแสวงตอนนี้พฤติการแกค่อนข้างจะ
ครับ
คือจริงๆเนี่ย ตามมาตรา53ของพรบไอ้ตรวจของการเลือกตั้งนี่นะบอกว่าพนักงานผู้ใดเนี่ยถ้าหากมีเหตุอันควรสงสัยว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่สุจริตเนี่ยอย่างกรณีคุณแสวงนะ กรรมการเขาว่าต้องตั้งกรรมการทางวินัยทันทีและเมื่อตั้งกรรมการทางวินัยแล้วคณะกรรมการจะต้องสั่ง ให้พ้นออกไปจากหน้าที่นั้นนะหรือพักงานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันของคุณแสวงเนี่ยมันเข้าข่ายที่ทั้งหมดที่ท่านประธานหรือกรรมการกกต.ควรจะต้องวินิจฉัยในประเด็นนี้ครับ
ครับ อืม
เราก็จะไปถามประเด็นว่า ประเด็นเป็นยังไง
ครับ
แล้วประกอบกับเราก็ยังสงสัยว่าคุณแสวงเนี่ยทำไมทำงานได้ต่อเนื่องมาหลายปีโดยที่มีข้อบกพร่องอะไรต่างๆเราก็อยากจะขอดู ผลการประเมินนะหรือขอประเมินทางคณะกรรมการกกต.ด้วย
ครับ อันนี้ก็จะไปกกต.ไปทวงถามเกี่ยวกับเรื่องคุณแสวงแต่ว่าเห็นว่า อาจจะต้องไปหาบิ๊กเต่า พลตำรวจตรีจรูญเกียรติด้วยเหรอครับ
อ๋อ ไอ้นั่นก็เป็นเขาเรียกเป็น เขาเรียกเป็นแผนการอีกขั้นหนึ่งคือเราก็มองว่ากกต.เนี่ย คือจริงๆเราไม่ได้ว่าข้ามหน้าข้ามตาท่านนะอาทิตย์ที่แล้วเราก็ไปแล้วท่านก็ไม่ตอบไม่หือไม่อือจริงๆเรื่องนี้ผ่านมา8
ครับ
เดือนท่านไม่ทำอะไรผมว่ามาตรการขั้นต่อไปเนี่ย เนื่องจากว่า ในสวสำรองเนี่ยมันไม่ใช่ผมคนเดียวมันมีหลายคนหลายคนเขาก็มีความเห็นว่าอย่างเงี้ยเราต้อง ดำเนินการมาตรการ ขั้นต่อไปที่เกี่ยวข้องกับความผิดทางอาญาเพราะจริงๆคุณแสวงเนี่ยมันเข้าข่ายความผิดทางอาญาทั้งมาตรา 32 ในเรื่องของเป็นเจ้าพนักงานในฐานะเขาเป็นเลขาเนี่ยหลีกเลี่ยงในการที่จะทำการตามหน้าที่เพื่อรักษาความสุจริตและเที่ยงธรรมในการเลือกซึ่งมันมีมาตราพิเศษไว้ตัวนี้
ครับ
และอีกอันก็คือแค่นี้มันก็จะเข้า157ด้วยกลายเป็น2มาตราเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ทาง ผู้สมัครด้วยกันนี่ก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องขับเคลื่อนต้องไป นั่นแล้วก็ทราบว่ามีบางท่านเนี่ยได้ประสานงานทางท่านบิ๊กเต่าไว้นะ
ครับ
ก็จะไปแจ้งความบิ๊กเต่าท่านก็บอกโอเคบังเอิญท่านบอกท่านวันนั้นท่านว่างนะ
อืม
แล้วก็จะคงจะไปร้องทุกข์ดำเนินคดีกับคุณแสวงอีกส่วนหนึ่ง
ครับหลังจากสอบสวนกลางเขารับแจ้งความเนี่ยกระบวนการมันจะไปยังไงต่อครับท่านเคารพ
อ๋อในส่วนนี้ส่วนมัน ทางตำรวจเองเนี่ยเขาก็คง ต้องมีการสอบสวนนะครับสอบสวนทั้งผู้ร้อง อาจจะต้องสอบสวนทั้งผู้ถูกร้องนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเขาอาจจะรวบรวมพยานหลักฐานเท่าที่ทำได้นะแล้วก็ใช้เวลาประมาณ30วัน
อืม
เนื่องจากว่าคุณแสวงเขาเป็นเจ้าพนักงาน
ครับ
นะครับพอ30วันเสร็จปุ๊บก็รวบรวมสำนวนส่งปปช.จริงๆเรื่องสำนวนคุณแสวงเนี่ยผมทราบว่าที่ปปช.มีหลายเรื่องอยู่นั้นคงจะไปรวมๆกันครับ
ครับคุณแสวงเนี่ยผู้บังคับบัญชาโดยตรงก็คือประธานกกตใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขายังเกียร์ว่างหรือว่านิ่งเฉยเนี่ยเผลอๆเนี่ยเขาจะโดนหางเลขด้วยหรือเปล่าฮะ
คือเนื่องจากในมาตรา 50 ของพรป.คณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยเขาบอกว่าสำนักงานกกต.มีฐานะเป็นนิติบุคคล
ครับ
ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองกำกับดูแลของคณะกรรมการเลือกตั้ง ก็แปลว่าสำนักงานกกต.ที่คุณแสวงเป็นหัวหน้าเนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ คณะกรรมการการเลือกตั้ง แล้วก็ผมก็ทราบว่าคณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยได้มีมติลง ว่ามอบอำนาจทั้งหมดเนี่ยให้ทางท่านประธานกกต.ในการควบคุมปกครองดูแล สำนักงานกกต.ก็คือปกครองคุณแสวง
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอเนี้ยมันก็เห็นความชัดเจนในการเชื่อมโยงว่าในฐานะท่านประธานเนี่ยดูแลปกครองกำกับดูแลคุณแสวง แล้วก็เมื่อมีข้อบกพร่องคุณแสวงที่ดำเนินการรายงานมาตั้ง 7-8 เดือนเนี่ย ท่านในฐานะท่านได้รับผิดชอบเนี่ยท่านได้ทำอะไรไปถึงไหนเนี่ยผมเกรงว่าตรงนี้มันจะเดือดร้อนถึงท่าน แล้วก็ฝากว่าอยากให้ท่านได้รีบรัดรีบเร่งดำเนินการในเรื่องนี้โดยเร็ว
อืม อ่ะครับ
เรียนทางพี่น้องประชาชนนะว่า เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เป็นเรื่องคดีที่เกิดขึ้นระหว่างพวกผมเป็นสวสำรองแล้วไปเรียกร้อง สิทธิ์อะไรต่างๆขณะนี้เรื่องมัน จากที่เรียนนะครับพอเราเห็นภูเขาน้ำแข็งทั้งลูกแล้วเนี่ยเราเห็นว่าเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่ การกระทำที่มีการปล้นชาติปล้นแผ่นดินจริงๆมีผลกระทบต่อ พวกเราทุกคนที่ประชาชนคนไทยทั้ง77ล้านคนคดีอะไรต่างๆที่ใหญ่ๆที่มาในอดีตอย่างคดีมินนี่คดีอะไรไอคอนมันกระทบแค่คนหลักพันหลักหมื่นแต่อันนี้ถือว่ามีผลกระทบต่อคนทั้ง77ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อยากให้ทางพี่น้องประชาชนได้เกาะติดในเรื่องนี้นะครับได้เอาใจช่วยทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยให้กระทำความจริงให้ปรากฏ อย่าให้คนที่ไปแอบอ้างอะไรก็ตามนะครับที่จะมาคอยช่วยเหลือกลุ่มผู้ทำผิดหรือคอยมาสกัดกั้น ผู้ที่จะทำความจริงให้ปรากฏ ขณะนี้ผมเรียนว่ายังคงมีอยู่นะครับของกลุ่มเหล่านี้ ยังพยายามจะมา เซาะก่อนบ่อนทำลายหน่วยงานวังองค์กรที่เขาทำถูกต้องเนี่ยนะให้มี
อืม
อุปสรรคอย่างโน้นอย่างนี้นะครับก็เรื่องนี้อยากให้ประชาชนได้ช่วยเป็น ผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้กับหน่วยงานที่ทำหน้าที่นี้เพื่อพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยครับ
อ่ะครับ ก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้บิ๊กเต่า
ค่ะ
เข้ามาร่วมในสมการคดีนี้แล้วนะครับ